ทำไมเครื่องเยอะจังวะของจอย เอาปะ
อะไร
เครื่อง เผ็ด
ไม่กินหรอ
มันเยอะอะเอาไหม
จอยให้อะไรแหลมมาทุกอย่าง
อืมตัดนะ
เดี๋ยวจะดูไม่ใช่น้อยตัวเก็บข้อมูล
มา อยู่กับอยู่กับเฟรม
อาจยังไม่เห็น
มันเข้มข้นมากอร่อย ต้องรสชาติแบบนี้
ว่ารักมากมาย
อาจจะไม่เห็นว่ารักจริงๆใช่ไหมต้น
อะไรนะ
ที่ที่ที่ต้นเปลี่ยนเนื้อ อะไรนะอาจยังไม่เห็นว่ารักจริง
อาจยังเอ้ยไม่ใช่ถ้าแพรร้องต้องร้องเป็นอาจ อาจยังไม่เห็นว่ารักมาละว่ารักจริงๆอาจยัง
ๆสงสัย
สงสัยผู้หญิงคนนี้
เขียนแค่ท่อนนี้